วันนี้ก็มีอัปเดตเข้ามาส่งท้ายปีนั่นเองครับ อย่างที่คลิปอัปเดตก่อนหน้านั้นที่ผมบอกไปว่าสัตว์เลี้ยงเรามาแล้วนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นในหมวดของสัตว์เลี้ยงอันนี้โซนใหม่อะไรใหม่แล้วก็ New Gem New Gem มีอะไร อ๋อ New Gem New Gem โอ้ rate drop ก็มี ว้าว อ๋อ New Gem อย่างนี้เหรอ Limit Time Confirm มันให้เลือกเหรอ ให้เลือกแบบเลือกโอกาส drop เหรอเมื่อกี้ แบบว่าเราจะเอาอันไหนใช่ปะอ๋ออันนี้แบบ standard อันนี้แบบว่าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ rate drop new gem มาโห อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอัปเดตนะครับ แล้วก็แล้วก็อันนี้จะเป็น map ใหม่ยังไม่ไปดีกว่า มีอันนี้เดี๋ยวไปดูอันนี้ อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับ มันเป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเอง บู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  เดี๋ยวเรารอดูกันว่าสัตว์เลี้ยงอันเนี้ยมันหน้าตาเป็นยังไง ว้าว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 สัตว์เลี้ยงโคตรเท่กิฟฟอนกิฟฟินกิฟแฟนโอ้โห เอ็น พี ซี ตัวใหม่ใช่ไหมเนี่ย อ่า เอ็น พี ซี สัตว์เลี้ยงไหน มันน่าจะให้เราทำ quest ก่อนใช่ งั้นเราก็ไปกันเลยสิครับ Attack Attribute อันนี้คืออะไรอ่ะ ยังไม่รู้อ่ะ Contact Shop เอ้า แล้วแต้มนี่ อ๋อ แต้มซื้อเหรอ Request ร้อยลูกแก้ว ชิบหาย ลูกแก้วนี้เอามาจากไหน Battle Point เหรอ มาจาก Battle Point เหรอ ต้องทำ codex ก่อนเหรอ หรืออะไรอ่ะ โอ้โห ตื่นเต้น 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 เดี๋ยวขอไล่ดูก่อน อือหือ Elder Rift คูณสองก็กดไปสิครับ โอ้ ได้เต็มเต็มได้เต็มเต็มอ่ะ กดอีก ตอนแรกจะดองไว้เยอะๆ แล้วค่อยกดทีเดียว โอเค มี Activity ใหม่มาไหม อันนี้เดี๋ยวค่อยมาดู โอเค เมื่อกี้ นี่ ไม่มี ไม่มีอะไรเกิดขึ้น และนายจะให้ฉันเอาสัตว์เลี้ยงจากไหนอ่ะ Go to the binding table โต๊ะอ๋อไปที่โต๊ะนี้ summon อ่าฮ่า summon เสียเงินด้วยนี่นะ ไหนเรามาลุ้นกันว่า rate drop ออกอะไรเนี่ย มันมี rate drop ปะหรือว่าแบบเราเลือกได้ เนี่ยครับ ก็มีสัตว์เลี้ยงตามนี้เลย แล้วก็ skill ช่วยเหลือเราในการต่อสู้นะครับ ใจอะผมอยากได้ตัวนี้ทุกคน น้องแมวของเรานั่นเองนี่เรามาดูทีละตัวเลย เราเราไม่รู้หรอกว่า skill หรืออะไรทำอะไรได้ แต่เราค่อยๆศึกษากันไปนะครับ แต่คลิปนี้จะมาให้ดูว่ามีตัวอะไรและตัวที่ผมอยากได้คืออันไหน ผมมองตัวแมวไว้แล้วก็อันนี้อันนี้ตัวอะไรอ่ะ โอ้ยสุดเท่ไล่ดูไปทีเรื่อยๆครับอุ้ยตัวนี้ตัวนี้ก็น่าน่าโดน Blood Dragon เป็น feel แบบ Blood Talon เหรออ๋อ Blood Talon ผมติดเรียก Dragon เป็น feel แบบว่า Blood of Dragon อะไรอย่างงี้เนาะกำลังอินซีรีส์เรื่องนั้นอยู่หุยอันนี้คล้ายๆเมือก <laughs> แล้วก็มีตัวว้าวตัวโอ้มีแต่ตัวน่ารักว่ะเดี๋ยวผมว่ามีการเสียเงินอุ้ย Ghost Ghost ก็เท่ อันนี้เป็นอ่ากิฟฟอนกิฟฟินนะวาล็อกวาล็อกผมมองว่างั้นอ่ะโอเคเรา summon ฟรีหนึ่งครั้งเหรอ อันนี้มันนะเอ้า กดตรงไหนก็ได้เหรอ โอ้แม่จ๊ะคือไงได้ตัวนี้มาเลย แค่นั้นเลย ได้ตัวนั้นมาเลย โอ้ my god ไม่ได้อยากได้ตัวนั้น อันนี้คืออะไร วิธีที่ผมจะได้ แล้วทำอะไรต่อ summon โอเค ไปที่เมนู อ่า มีอันนี้เพิ่มมา เดี๋ยวแล้ววิธีที่ผมจะได้ตัวอื่น ได้บัตรอันนั้นก็ต้องซื้อเหรอ Empower โอ้มีอัพพลัง อ๋อ อันนี้อัพพลังนู่นนี่นั่นให้มัน go up อันนี้มันสอนเราใส่ ไปไหนแป๊บหนึ่ง ผมอยาก summon เพิ่ม summon เพิ่มต้องใช้อะไร อ่ามีไม่มีแบบว่าซื้อขายกันด้วยเหรอ โหเจ๋ง แต่ว่ามันยังไม่เปิด เดี๋ยวก่อน ขอดู summon เพิ่มก่อน ต้องใช้ request อันนี้ลูกแก้ว ผมต้องไปทำอะไรเพื่อให้มันมีอันนี้มาเหรอ เนี่ย ไปทำ Battle Point เหรอ แล้วเอา Battle Point มา unlock อันนี้เหรอ ผมว่าน่าจะใช่ ใช้ Battle Point ร้อยยี่สิบ ก็จะได้ summon ฟรีหนึ่งอันอย่างนั้น มา เราไปทำอันนี้ให้จบก่อน Kill Monster สามสิบ ตัวนะครับ ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวมันจะพาไป แล้วเราก็ไปกัน สัตว์เลี้ยงมาก็จะตื่นเต้นเป็นธรรมดานะครับสำหรับใครที่อยากกลับมาเล่นนะครับ search ไปเลยนะครับ เล่นได้ทั้งมือถือและคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถเล่น cross platform กันได้ เล่นกับเพื่อนๆก็ได้นะครับ ใครมีมือถือเล่นในมือถือ เวลาไหน เวลาอะไรก็ได้นั่นเองนะฮะ แล้วเมื่อกี้เหมือนภาพจะมาแล้ว แล้วทำไมมันกลับมาภาพนี้แล้วว้าวโอเคปะไปกันต่อ เดี๋ยวรอสักสิบวิ ตัดเข้าอันต่อไปเลย มา ให้ไปกำจัดมอนที่ไหนยังไง ไหนเล่าสิ โอ้เล่นตอนนี้มันมีอัปเดตอะไร อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหรอ อ้าวกุญแจ bug อีกนะครับ เหมือนกุญแจผมจะ bug ซวยเป็นหนึ่ง ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปก่อน เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปอันนี้ก่อน ไปแก้ bug มันมาเรียบร้อยแล้ว เรามาสานต่อ quest ของเราดีกว่า อ้าว จบแล้วเหรอ quest สัตว์เลี้ยง ไอที่ bug bug เมื่อกี้คือจบแล้ว จบแล้ว มันให้กลับแล้ว หมดแล้วนะ quest เมื่อกี้หมดแล้ว โอเค quest มันหมดแล้วครับ ตอนแรกผมก็นึกว่ามันจะมีต่อให้ตายสิพับพา bug ไป bug มา quest จบ ไดโบ bug ได bug นั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าระบบมันเป็นยังไง ไปเวลด้วยกันหรอ Shop the Market อ่ะ Shop the Market ไม่ได้ Right now ไม่ได้ ตอนนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ หลุดเข้ามาในโลกแห่ง quest แล้ว สัตว์เลี้ยงเรา Detail Return ก็คือเก็บคืน Empower อันนี้ก็คือเราต้องมาตียังไง อัพเวลมันยังไง ตอนนี้มันช่วยอะไรเรานะครับ มี Exclusive Passive นะครับ Skill Burn to Target นั่นเองนะครับ มันช่วย burn เป้าหมายเหรอ นี่พร้อมสู้ สุดเจ๋ง โอ้โห เหมือนอีแรงอีแรงยังไงไม่รู้ น่าจะเวลตันที่ สามสิบ ใช่ เวลตันที่ สามสิบ unlock อะไรสักอย่างนะ ตอนนี้ก็คงต้องไปตีตีก่อน อ๋อ นี้เปิด อุ๊ยอุ๊ย ตตังหมดตังหมดตังหมดใจเย็นๆเด้อโอเค unlock ได้เพิ่มคนไกด์นะครับ มันก็จะสอนว่า skill ไหนเป็นอะไรนะ เพิ่มโอกาส critical hit อะไรอย่างนี้ แต่อันนี้ผมมองว่าน่าจะต้องไปเวลไอ้เจ้าตัวเนี้ยให้มันให้มันมี skill หรือมีอะไรก่อน ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรเลย มีแค่ skill อันนี้ที่มาช่วยเรานั่นเองครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตมาล่าสุดเลยนะครับ จริงๆเข้ามามันจะดูตรงนี้ไอ้มุมนั้นมันหายไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ อี เอ็กซ์ พี ก็คูณเพิ่มด้วยนี่ นี่ Paragon หนึ่งเลเวลคูณอีกเหรอ อ่ะ มันคือ map ใหม่นะครับ เป็นโซนใหม่กับอันนี้ก็เป็น gem ใหม่ที่เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ลง จะกลับไปลงก็ไม่ได้อ่ะ มันหลุดเข้ามาใน quest นี้แล้ว อ่ะ ไปซะหน่อย ไหน ลูกๆ ลูกช่วยตีอะไรอ่ะ ตอนนี้มันเหมือนทำอะไรอยู่อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้วนๆเนี่ยมันจะทำอะไรไอ้ลูกเราเนี่ย ไหนดูสิมันจะทำอะไร ถ้าแบบว่า reload เสร็จแล้ว ผมรอดูมันก่อน มัน reload เสร็จแล้วมันจะทำอ๋อ มี skill ช่วย อ๋อ เหมือนช่วยตี reload ช่วยตีนะครับ อันนี้ โอ้โห ตีช้า ตีช้า ตีเย็นนัก โอเค ถือว่ามีประโยชน์อยู่ แต่ว่าน่าจะต้องเวลหลังๆไหม เวลแบบไกลๆแล้วอะไรเงี้ย โอเค เรามาดูที่ร้านขายสัตว์เลี้ยงนะครับ มีไหม มีคนเอามาลงขายกันไหม ไม่มีคนเอาแมวมาลงขายเลยละโอ้โห ขายกันแพงด้วย แบบว่ามี skill อะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ นี่มี skill set skill ไว้แล้ว โอ้ขายกันใช้ได้อยู่ตึงอยู่ นะ ตอนนี้ก็ อ่ะ อันนี้ map สัตว์เลี้ยงที่เพิ่มมา อยู่ไหน นี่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 เดินไปเดินไปเดินไป เรามา recheck ก่อนก็จังหวะนี้เดินตามมันก็เท่อยู่นะ แต่พอมันอยู่ในอันนั้นมันไม่เท่เลย คือไงผมต้องไปเวลแล้วก็ไปสุ่มมันเพิ่มเหรอ อะไรอย่างงี้เหรอ What happened What ไหนดูที่โต๊ะ summon สิ ก็ต้องไปทำ quest ต้องไปอ๋อ มัน skip มัน skip แอนิเมชันนี่หว่าตอนนั้นที่ผมสุ่ม คือได้ชัวร์ๆเลยคืออีตัวนี้แน่ๆ อีตัวนี้ตัวแรกได้ชัวร์ๆที่เหลือก็ไปลุ้นเอานะครับ ว่าจะสุ่มใหม่เนี่ยโอกาสนู่นนี่นั่น โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงที่มีมาแล้วนะครับ ใครที่ยังเล่นอยู่ก็มาอัปเดตระบบกัน ส่วนใครที่อยากกลับมาเล่นก็มาเจอกันได้นะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับ ในเกมนี้มาลุ้นกันดีกว่านะฮะ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ